สวัสดีครับ ตัวละครสามก๊กวันนี้ ขอเสนอที่นับว่าเป็นหนึ่งในต้นเหตุแห่งความวุ่นวาย ผู้ที่โฮจินชักนำเข้ามาเพื่อระงับความวุ่นวายในราชสำนัก แต่กลับเป็นผู้เข้ามายึดอำนาจเสียเอง ตัวละครตัวนั้นก็คือตั๋งโต๊ะนั่นเองครับ
ตั๋งโต๊ะเป็นชาวอำเภอหลินเถา เมืองหลงซีหรือหลงเส มณฑลกานซุ มีชื่อรองว่าจงอิง ตั๋งโต๊ะรูปร่างล่ำสันใหญ่โต มีกำลังบ่าเหนือคนอื่น ชำนาญการขี่ม้ายิงเกาทัน ใจคอเหี้ยมเกรียม มากๆในกามารมณ์ บิดาเป็นนายอำเภอหลินเถา เมื่อเกิดการกำเริบของโจรโพกผ้าเหลือง ตั๋งโต๊ะได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้บัญชาการปราบปราม แต่ทำการไม่สำเร็จ ต้องติดสินบนขันทีทั้ง10จึงรอดจากพระราชอาญา ได้รับแต่งตั้งเป็นผู้บัญชาการทหารประจำดินแดนภาคตะวันตก ณ เมืองหลงซี ต่อมาโฮจินพี่ชายของนางโฮเฮาเรียกตั๋งโต๊ะเข้ามาช่วยระงับความวุ่นวายในราชธานีลกเอี๋ยง ตั๋งโต๊ะเลยยึดอำนาจในเมืองหลวง ถอดหองจูเปียนออกจากราชบัลลังก์ ตั้งหองจูเหียเป็นกษัตริย์ ทรงพระนามว่าพระเจ้าเฮียนเต้ ภายหลังเลยหาเหตุฆ่าหองจูเปียนกับโฮเฮา พระราชมารดาเสียเลย แล้วแต่งตั้งตัวเองเป็นเซียงก๊กหรือสมุหนายก ครองอำนาจเหนือพระเจ้าเฮียนเต้ ฮ่วนเซี่ยวกับโจโฉ และหัวเมืองต่างๆจึงยกทัพมาปราบ ตั๋งโต๊ะสู้ไม่ได้เผาเมืองหลกเอียงเสีย แล้วย้ายราชธานีไปตั้งที่เมืองเตียงหัน มณฑลส่านซี ต่อมาอ้องอุ่นขุนนางผู้ใหญ่ซึ่งภักดีต่อกษัตริย์จึงวางอุบาย ส่งเตียวเซียนสาวสวยเป็นนกต่อเข้าไปยุให้ตั๋งโต๊ะแตกคอกับลิโป้ทหารเอก ซึ่งตั๋งโต๊ะรับเป็นบุตรบุญธรรม ลิโป้จึงฆ่าตั๋งโต๊ะตาย เอาศพตระเวนรอบเมือง แล้วเอาประจานไว้ที่ทางสามแพร่ง ฟันชุดใส่สะดือ เอาไฟจุดตามต่างตะเกียง ภายหลังมีผู้ภักดีเอาศพไปฝังที่เมืองไม่อู่ แต่ก็ถูกฟ้าผ่า พายุพัดฝนตกหนัก ทำลายกระดูกจนหมดสิ้นไป
โปรดติดตามตัวละครสามก๊กได้ต่อไปในคลิปหน้า สวัสดีครับ